Hello，大家好，欢迎大家来到第三季的跟杨老师学中文播客，我是杨丽群。这季的中文课是专门为初级和中级学习汉语的听众朋友们设计的。初级课程是每周六更新一次，而中级课程是每周日更新一次。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่เรียนจีนกับหยางเหล่าซือพอดแคสต์ซีซั่นสามค่ะ ดิฉันหยางลี่ฉินมาพบกับทุกท่านเช่นเคยค่ะ บทเรียนภาษาจีนของซีซั่นนี้นะคะ ออกแบบมาเพื่อเพื่อนผู้ฟังทุกท่านที่เรียนจีนในระดับต้นและระดับกลางค่ะ โดยทุกๆวันเสาร์จะเป็นบทเรียนสำหรับผู้เรียนระดับต้นและทุกๆวันอาทิตย์จะเป็นบทเรียนสำหรับผู้เรียนในระดับกลางค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ เรามาเรียนคำศัพท์ในระดับกลางกันนะคะ คำศัพท์ของวันนี้คือคำว่าเฉวย เฉวย หลายคนคงคุ้นเคยกันดีนะคะ แล้วก็รู้จักคำนี้เป็นอย่างดี เป็นคำง่ายๆนะคะ ที่เราได้ยินมาตั้งแต่ระดับต้นๆเลยของการเรียนภาษาจีนใช่ไหมคะ แต่ว่าที่ยากก็คือการออกเสียงคำคำนี้ค่ะ หลายคนยังออกเสียงไม่ค่อยถูกนะคะ พินอินของคำนี้นะคะ คำว่าเฉวยมีตัว x ตัว u แล้วก็ตัว e ค่ะ และวรรณยุกต์นะคะ เป็นเสียงที่สองใส่อยู่บนตัว e ค่ะ x u e เสียงที่สองนะคะ แต่ว่าตัว u ตัวนี้นะคะ ไม่ได้ไม่ใช่เสียง u หรือว่าเสียง u ธรรมดา แต่เป็นเสียง u ที่มีจุดอยู่ข้างบนสองจุดค่ะ แต่เมื่อมันตามหลังตัว x ตัวจุดมันก็เลยหายไปใช่ไหมคะ อันนี้รู้อยู่รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมอ่า ตอนนี้ x u e จะต้องออกเสียง e a นะคะ เสียง u กับ e ตัวนี้ก็ไม่ใช่ออกเสียง e เป็นเสียง a นะคะ e กับ a นะ มารวมกัน e a มาผสมกับพยัญชนะคือ c นะคะ c e a 学学เสียงที่สองค่ะ ลองฝึกออกเสียงกันให้ชัดๆนะคะ学学หมายถึงเรียนค่ะ วันนี้เราไปดูคำศัพท์พร้อมประโยคตัวอย่างนะคะ ที่มีคำว่าเฉวยกันนะคะ คำแรกของวันนี้ก็คือคำว่าเฉวยสีเฉวยสีก็หมายถึงการเรียนรู้นะคะ ตัวอย่าง跟杨老师学习中文很有趣。跟杨老师学习中文很有趣ขออวยรายการนิดนึงนะคะ เรียนจีนกับหยางเหล่าซือนะคะ น่าสนใจมากค่ะ跟杨老师学习中文很有趣有趣ตัวนี้ก็แปลว่าน่าสนใจนะคะ很有趣น่าสนใจมากเลย ดูคำที่สองกันค่ะ คำนี้เรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะ คำว่า学生学生ก็คือนักเรียนนะคะ หรือบางทีจะเรียกว่า同学同学นี่ใช้ได้สองความหมายนะคะ จะแปลว่านักเรียนก็ได้ หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกับเราก็ได้นะคะ เป็น classmate นะคะ同学ตัวนี้นะคะ คือเราสื่อจะเรียกพวกเราว่า同学ก็คือนักเรียนก็ได้ หรือว่าเราจะเรียกเพื่อนนักเรียนด้วยกันเองว่า他是我的同学เป็นเพื่อนนักเรียนของฉันก็ได้ค่ะ ค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ同学们好，很高兴见到你们。同学们好，很高兴见到你们คำว่า同学ในที่นี้ลองดูนะคะ ประโยคนี้ใครเป็นคนพูดเอ่ย น่าจะเป็นคุณครูใช่ไหมคะ คุณครูทักทายนักเรียนในห้องทุกคน同学们好，很高兴见到你们ถ้าแปลตามตัวอักษรนะคะ ประโยคนี้ก็จะพูดว่า สวัสดีเพื่อนนักเรียนทุกคน ดีใจที่ได้พบพวกคุณนะคะ แต่ถ้าแปลแบบสวยๆหน่อยนะคะ ก็คือสวัสดีนักเรียนทุกคน ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ไปต่อคำที่มีคำว่าเฉียคำที่สามนะคะ อันนี้มาเป็นชุดเลยค่ะ มีคำว่าต้าเฉียจงเฉียแล้วก็เสี่ยวเฉียอันนี้พอจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะต้าเฉียก็คือมหาวิทยาลัย ถ้าพูดถึงจงเฉียก็คือโรงเรียนมัธยมค่ะ อันนี้จะรวมทั้งมัธยมต้นแล้วก็มัธยมปลายเลยนะคะ แต่ถ้าจะพูดแยกๆก็จะต้องบอกว่าชูจงนะคะ ถ้าชูจงหมายถึงมัธยมต้นก็คือม หนึ่ง ถึงม สาม ถ้าเกิดเกาจงก็คือ High School นะคะ หรือว่ามปลายนั่นเองค่ะ ชูจงกับเกาจง มต้นและมปลายค่ะ อันนี้คือจงเฉียนะคะ ถ้าเรียกรวมๆก็คือโรงเรียนระดับมัธยมค่ะ ถ้าเป็นระดับประถมเขาจะเรียกว่าอะไรคะเสี่ยวเฉียนั่นเองค่ะ เสี่ยวก็คือเล็กสุดเลยใช่ไหมคะ มีเสี่ยว มีจง แล้วก็มีต้า ต้าเฉียมหาวิทยาลัย จงเฉียมัธยม และเสี่ยวเฉียก็คือประถมค่ะ ตัวอย่างนะคะ明年我女儿就要当大学生了，好激动啊！明年我女儿就要当大学生了，好激动啊！ประโยคนี้นะคะ หมายถึงว่าปีหน้าลูกสาวฉันก็จะได้เป็นนักศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยแล้วนะคะต้าเฉียเซิงก็คือนักศึกษานั่นเองค่ะ我好激动啊好激动好ในที่นี้ไม่ใช่แปลว่าดีนะคะ แปลว่ามากค่ะ激动หมายถึงตื่นเต้นนะคะ น่าตื่นเต้นจังเลยนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะลูกสาวจะเข้ามหาลัยแล้วนะคะ ลูกลูกสาวจะเป็นนักศึกษาแล้ว เปลี่ยนจากคราบเด็กมาเป็นคราบผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วนะคะ明年我女儿就要当大学生了，好激动啊！
ไปดูต่อนะคะคำศัพท์ที่มีคำว่าเฉียค่ะคำว่าเฉียป้าเฉียป้าในที่นี้มีใครเป็นเฉียป้ากันไหมคะเฉียป้าก็คือเด็กเรียนค่ะตัวอย่างนะคะ他是我们班学习最棒的，是个学霸。他是我们班学习最棒的，是个学霸。เขาเป็นนักเรียนที่เรียนดีที่สุดในห้องเรา เขาเป็นเด็กเรียน ต่อที่คำที่ห้าค่ะ วันนี้คำศัพท์เยอะหน่อยนะคะ ที่เป็นคำศัพท์ที่มีคำว่าเฉียนะคะ ซึ่งเรารู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีคำศัพท์ที่เกี่ยวเนื่องกับคำว่าเฉียอีกมากมายเลย อย่างเช่นคำที่ห้านี้นะคะคำว่าเฮ้าเฉีย เคยได้ยินไหมคะ อ่า เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่เฮ้าเฉียจริงๆเลย แปลว่าเฮ้าเฉียนะคะ คือตัวเห่าตัวนี้ออกเสียงสี่นะคะ ไม่ใช่เห่าเสียงสามนะคะเฮ้าเฉียเป็นคำศัพท์หนึ่งคำเลยนะคะ หมายถึงกระตือรือร้นในการเรียนค่ะ ไปดูตัวอย่างกันนะคะ虽然他不是个学霸，但是他很好学。อีกครั้งหนึ่งค่ะ虽然他不是个学霸，但是他很好学。แม้ว่าเขาจะไม่ใช่เด็กเรียนนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะคะ กระตือรือร้นในการเรียนนั่นเองค่ะเฮาเฉียนะคะเหินเฮาเฉียก็คือกระตือรือร้นชอบเรียนรู้มากๆเลยนะคะ มาถึงคำสุดท้ายของวันนี้ค่ะ เป็นวิชาเรียนนะคะ ลองพอจะนึกออกไหมคะ อย่างเช่นวิชาคณิตศาสตร์จะเรียกว่า数学ค่ะ数学数ก็คือตัวเลขใช่ไหมคะ คือการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขก็จะเรียกว่า数学ก็คือคณิตศาสตร์ ส่วนเหวินเฉียเหวินเป็นเกี่ยวกับเรื่องของภาษาใช่ไหมคะเหวินหยี่เหวินก็คือภาษาเหวินเฉียก็คือการเรียนเกี่ยวกับวรรณกรรมนะคะ ตัวอย่างค่ะ ง่ายๆนะคะ我喜欢文学不喜欢数学我喜欢文学不喜欢数学ฉันชอบวรรณกรรมไม่ชอบคณิตศาสตร์ค่ะ จบแล้วนะคะบทเรียนวันนี้นะคะคำว่าเฉียกับคำที่มีคำว่าเฉียและพร้อมตัวอย่างประโยคค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาฝึกฝนแล้วก็ทบทวนประโยคกันนะคะ学习学习学习เรียนรู้跟杨老师学习中文很有趣。跟杨老师学习中文很有趣。เรียนจีนกับหยางเหล่าซือน่าสนใจมาก สอง 学生学生学生หรือว่า同学同学同学นักเรียนหรือว่าเพื่อนนักเรียน同学们好，很高兴见到你们。同学们好，很高兴见到你们。สวัสดีนักเรียนทุกคนยินดีที่ได้รู้จัก สาม 大学大学大学 มหาวิทยาลัย 中学中学中学 โรงเรียนมัธยม 小学小学小学 โรงเรียนประถม ตัวอย่าง 明年我女儿就要当大学生了，好激动啊！明年我女儿就要当大学生了，好激动啊！ปีหน้าลูกสาวฉันจะได้เป็นนักศึกษาแล้ว ฉันตื่นเต้นมาก สี่ 学霸学霸学霸 เด็กเรียน 他是我们班里学习最棒的，是个学霸。他是我们班里学习最棒的，是个学霸。เขาเป็นนักเรียนที่เรียนดีที่สุดในห้องเรา เขาเป็นเด็กเรียน ห้า 好学好学好学 กระตือรือร้นในการเรียนรู้ 虽然他不是个学霸，但是他很好学。虽然他不是个学霸，但是他很好学。แม้ว่าเขาจะไม่ใช่เด็กเรียน แต่เขาเป็นคนกระตือรือร้นในการเรียนรู้นะ คำสุดท้ายของวันนี้ค่ะ 数学数学数学 คณิตศาสตร์ 文学文学文学 วรรณกรรม ตัวอย่าง 我喜欢文学，不喜欢数学。我喜欢文学，不喜欢我喜欢文学，不喜欢数学。ฉันชอบเรียนวรรณ我喜欢文学，不喜欢数学。ฉันชอบเรียนวรรณกรรม ไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์ ก่อนจากกันไปนะคะ เราซื้อมีข่าวมาแจ้งให้ทราบค่ะ เรียนจีนกับหยางเราซื้อมีช่อง YouTube แล้วนะคะ เราซื้อใส่ลิงก์ไว้ให้ในช่องรายละเอียดของทุกๆตอนแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราซื้อด้วยนะคะ ส่วนคอมเมนต์ต่างๆ ก็ยังคงส่งมาที่อีเมลของเราซื้อได้เช่นเคยค่ะ อยู่ในช่องรายละเอียดเช่นเดิมนะคะ好了，这就是今天的课了。感谢大家收听，跟杨老师学中文。我学习，我聪明，我快乐，耶！ฉันเรียน ฉันฉลาด ฉันมีความสุข เย้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ下次再见。